เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกจากโคตรมั่นใจ
สู่ไร้ที่พึ่งพึ่งพึ่ง
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกทุกท่านวันนี้คิงจะพาไปรีวิวการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่ง
โดยคิงจะไม่ขอพูดถึงผู้สมัครจากพรรคอื่นๆเลยนะจ๊ะ
เพื่อมิให้เป็นการเชียร์พี่คำพร <laughs> เชียร์เฉยๆหรือชี้นำให้ทำตามแต่คิงจะขอรีวิวไอ้พรรคประชาช่วยพรรคเดียวเลยนะจ๊ะ
เริ่มจากการ
รีวิวความมั่นใจของไอ้พรรคประชาช่วยกันก่อนเลยถ้ายังจำกันได้
ก่อนจะมีการเลือกตั้ง
นายกอบจราชบุรี
พรรคประชาช่วย
ก็เริ่มลงพื้นที่หาเสียงในพิษโลกกันแล้วแต่ตอนนั้นนะพวกแม่มคุยโมโอ้อวดกันชิบหายเลยว่ายังไงก็จะชนะ
แม่มั่นใจมาก
ว่ายังไงก็ชนะแต่พอพวกมันพ่ายศึกที่ราชบุรีแม่มสะเทือนมาถึงพิษโลกทันทีเลยจ้าพี่น้องจากที่โคตรจะมั่นใจสภาพจิตใจพวกแม่มตอนนี้เหมือนไร้ที่พึ่งพา
ใจเสียกันเลยทีเดียวเชียว
เมื่อหาที่พึ่งไม่ได้ไอ้พรรคประชาช่วยมันก็หันมาร้องหาคะแนนเห็นใจคะแนนสงสารจากพี่น้องชาวพิษณุโลกเริ่มจากไอ้หมออ๋องหมากระทะปฏิโถก่อนเลยโพสต์เฟซบุ๊กว่าเลือกตั้งซ่อมหนนี้มันไม่ง่ายเลยนะจ๊ะเพราะไม่มีการเปิดให้เลือกตั้งนอกเขตไม่เปิดให้เลือกตั้งล่วงหน้าแถมคู่แข่งจากพรรคอื่นยังรวมพลังกันมาลุมพรรคประชาช่วยด้วยซ้ำเพื่อรวมคะแนนเสียงจากทุกพรรคมาเอาชนะฉันให้ได้แม่ไอ้อ๋องไอ้เหี้ยตอนมึงชนะมึงก็อ้างคะแนนเสียงพอถึงคราวที่มึงจะแพ้มึงมาโทษว่าเขารวมหัวกันเล่นพรรคมึงพรรคเดียวมันไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยมันคือประชาธิปไตยไงไอ้ซ่าดูคู่แข่งมึงเขาจะส่งกี่คนส่งกี่พรรคมันก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะทำได้แถมไอ้หมออ๋องยังยัดเยียดลอยๆด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามเตรียมคลังแสงไว้ซื้อเสียงกันแล้วแม่
สันดานหมาจริงๆเลยเชียวไปกล่าวหาเขาอีก
รีวิวต่อมาตัวผู้สมัครพรรคประชาช่วยไอ้โฟกสวาเกนประเด็นแรกคือการที่แอบไปสมัครเป็นพรรคสมาชิกถิ่นกาขาวชาวศิวิไลไว้ก่อนที่ก้าวไกลจะถูกยุบแล้วพอก้าวไกลมา
เทคโอเวอร์
พรรคถิ่นกาขาวเปลี่ยนเป็นพรรคประชาช่วยไอ้โฟกก็มีคุณสมบัติเลือกตั้งได้ทันทีเรื่องนี้หากมองถึงความ
บริสุทธิ์ใจละก็
ไม่ต่างอะไรกับการทำเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเมืองเมืองจ้าพี่น้องแม่งเรื่องแค่นี้ยังไว้ใจไม่ได้แล้วแล้วจะให้ไว้ใจพวกมันได้ยังไงแถมไอ้โฟกคนนี้แหละที่เป็นตัวจ้องต่อต้านล้มล้างสถาบันตัวเอเลยต้องการให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองดีกรีล้มล้างของมันอยู่ในเลเวลเดียวกับ
จ้า อีไอเลยนะ
ในหัวมีแต่เรื่องแค้นเคืองสถาบันมากกว่าสมองที่จะมาทำงานรับใช้ประชาชนขนาดมีนักข่าวถามไอ้โฟกว่า
อ่ะพี่โฟกครับปัญหาที่ต้องการแก้ไข ให้ชาวพิษณุโลกอันดับแรกพี่โฟกจะทำอะไรครับ
ไอ้โฟกมันก็ตอบกลับมาว่าผมจะแก้ปัญหาขยะล้นเมืองครับพิษณุโลกไม่มีบ่อขยะใช้เลยดูสิเนี่ยขยะสะสมมาหลายปีแล้วแม่จริงๆเลยเชียวฟังดูนะแล้วพวกเราตอบคิงมาหน่อยสิว่าไอ้สอสอพิษณุโลกคนก่อนหน้านี้มันใช่ไอ้หมออ๋องไหมไอ้หมออ๋องเป็นสอสอพิษณุโลกมาแล้วสองสมัยตั้งแต่ปีหกสองตอนพรรคอนาคตใหม่และปีหกหกตอนอยู่ก้าวไกล
แม่
คนของมึงเป็นสอสอมาห้าปีพิษณุโลกไม่มีบ่อขยะใช้ไม่ให้โทษไอ้อ๋องแล้วจะโทษใครดีละจ๊ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้องชาวพิษณุโลกกันด้วยนะจ๊ะ